ดีดี้ชวนคุณผู้ชมนะคะไปสืบสานอัตลักษณ์ของประเพณีโบราณนะคะนั่นก็คือการปีนผาเพื่อไปปักธงชัยบนยอดเขาช้างหลวงเป็นการนำผ้าสามผืนนะคะไปปักบนยอดเขาเลยนะคะเพื่อรำลึกถึงพระปฐมบรมกษัตริย์แห่งกรุงสุโขทัยค่ะ นี่คือพลังของความสามัคคีของชาวเมืองสองแควนะคะร่วมกันประกอบพิธีแห่ธงขึ้นเขาช้างหลวงในงานประเพณีโบราณปักธงชัยยอดเขาช้างหลวงวันเพ็ญเดือน 12 ค่ะ ประชาชนนะคะก็จะร่วมกันแห่นำธงสามผืนนะคะที่ผ่านการทอด้วยฝีมือของทุกภาคส่วนในอำเภอนครไทยได้ร่วมแรงร่วมใจกันทอผ้าขึ้นมาก่อนจะนำขึ้นไปปักบนยอดเขา3ยอดเลยค่ะโดยเริ่มจากที่ทำการหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติน้ำตกชาติตระการก็ขึ้นไปประมาณ4 กิโลเมตรนะคะเราก็จะถึงยอดเขาแรกก็คือเขาฉันเพนค่ะตรงนี้เนี่ยจะเป็นหินขนาดใหญ่เลยนะคะสูงประมาณ15 เมตรมีบันไดขึ้นสู่ยอดเขาด้วยคุณผู้ชมนะยอดเขาสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ของอำเภอนครไทยได้โดยรอบเลยแหละค่ะ ทีนี้นะเมื่อเราเดินทางต่อไปอีกประมาณ400 เมตรก็จะถึงยอดเขาที่2นะคะมีชื่อว่าเขาย่านไห่ค่ะตรงนี้เนี่ยจะเป็นหน้าผา สูงเด่นตระหง่านสูงประมาณ15 เมตรด้วยกัน นะคะจากนั้นเนี่ยก็เดินทางต่อไปเลยค่ะจากเขาย่านไห่นะไปอีกประมาณ100 เมตรเท่านั้นก็จะถึงยอดเขาช้างหลวงแล้วค่ะ ยอดเขาช้างหลวงนี่นะคะสูงประมาณ15 เมตรซึ่งแต่ละยอดเขานะคะก็จะมีพระภิกษุสงฆ์ขึ้นไปสวดเจริญพระพุทธมนต์ก่อนยกเสาธงปักขึ้นสู่ยอดเขาด้วยนะ และสำหรับประเพณีโบราณปักธงชัยยอดเขาช้างหลวงจัดขึ้นเพื่ออะไรคำตอบก็คือเพื่อรำลึกถึงพ่อขุนบางกลางหาวเจ้าเมืองบางยางในอดีตซึ่งการต่อมาคือพ่อขุนศรีอินทราทิตย์พระปฐมบรมกษัตริย์แห่งกรุงสุโขทัยเป็นการรำลึกถึงชัยชนะของพ่อขุนบางกลางหาวที่มีชัยชนะศึกนั่นเองค่ะโดยชาวบ้านนะคะเขาก็เชื่อกันเลยนะคะว่าการปักธงบนยอดเขาเนี่ยจะทำให้บ้านเมืองนั้นอยู่เย็นเป็นสุขกินดีอยู่ดีถ้าปีใดไม่ได้ไปปักธงก็จะทำให้เกิดภัยพิบัติหรือเพศภัยต่างๆทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนหรือเสียชีวิตได้ นี่ก็เป็นความเชื่อนะคะที่สืบสานกันมาโยงใยมาจนกลายเป็นประเพณีโบราณปักธงชัยยอดเขาช้างหลวงที่จังหวัดพิษณุโลกนั่นเองค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ